สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดเดรสคอวีนะครับ เป็นผ้าญี่ปุ่นพิมพ์ลายไทย อันนี้เป็นกระดุมหลอกนะครับ และจะมีซิปด้านหลังด้วยนะครับ มีหกสี่ห้าไซส์นะครับ สีแรกสีม่วง สีกรม สีชมพู สีเหลือง สีเทา และสีฟ้านะครับ มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล และไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อข้างบนนี้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาช่วยอุดหนุนร้านผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ